ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Monster Hunter Rise กันอีกครั้งครับ อยู่กับผมอ้ำ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟาร์ม Kamura Point ใน map Lava Cavern กันนั่นเอง และจะแนะนำวิธีเร่งรอบเพื่อเปลี่ยนการคูณของพื้นที่หรือ upsurge ใน map นั้นๆด้วย ซึ่งที่เราจะต้องใช้สำหรับฟาร์ม Point มันจะไม่ใช่ Mining Outcrop เหมือนเซนีหรือเงินเนาะนะครับ มันจะเป็น upsurge Local Item นะครับ ก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ ไปดูกันก่อนครับว่าของสวมใส่ที่จำเป็นมีอะไรกันบ้างนะครับ สกิลที่จำเป็นก็จะมี Geologist อันนี้แน่นอนเลยครับจำเป็นต้องมีมากๆนะครับ ส่วนที่ผมแนะนำเพิ่มคือ Wirebug Whisperer นะครับ มันจะช่วยลด cooldown ของการใช้ Wirebug ตรงนี้จะช่วยประหยัดเวลาในการฟาร์มได้ครับ ไปดูที่ Geologist กันก่อนครับว่าต้องใส่ชุดอะไรเนาะ ก็จะเป็นชุดหนักตรงนี้เลยนะครับ หมวกจำเป็นต้องเป็น High Rank นะครับ เพราะว่า Low Rank มันไม่มีสกิล Geologist ให้ครับ ส่วนถุงมือกับตัวส่วนกางเกงเนี่ย ใช้เป็น Low Rank หรือ High Rank ก็ได้ ถ้าเราประหยัดหน่อยก็ใช้ Low Rank ได้เลยนะครับ ส่วน Wirebug Whisperer ที่ผมบอกคือมันจะอยู่ที่ High Rank ในชุด Kamura S นะครับ ก็คือตรงชุดเกราะกับเข็มขัดนะครับ เราจะได้มาเลเวล 3 พอดีเลยนะ ส่วนดังโงะที่แนะนำนะครับ จะเป็น The Kamura เลยครับ ช่วยเพิ่ม Kamura Point ตอนจบ quest นั่นเองนะครับ ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็น Leg Day นะครับ ช่วยในการไต่กำแพงเวลาเราโดดพลาดอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายอะไรก็ได้ครับ หลังจากที่เราได้อุปกรณ์และกินดังโงะเรียบร้อยแล้วก็มารับ quest ที่มิโนโตะได้เลยครับ Hub quest High Rank เนาะแล้วก็ Expedition Tour ครับ แล้วก็ A Tour of the Cavern เนาะ อันนี้จะปลดหลังจากที่เราขึ้น High Rank 6 ดาวนะครับ ให้กด R 1 ทีก่อนด้วยนะครับ เพื่อดู upsurge นะครับว่าเป็น local item หรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เราใช้ฟาร์ม Kamura Point นั่นเองนะครับ ถ้าไม่ใช่ local item ก็ให้ไปเร่งเวลาหมู่บ้านเพื่อหาก่อนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเร่งเวลาหมู่บ้านนะครับ ให้มาคุยกับ Master อุซุชิครับ ก็คือคนที่พาลง arena นั่นเองนะครับ ให้เลือก arena 7 ดาวสู้กับลาจังไปเลยครับ แล้วก็เลือกดาบใหญ่เข้าไปนะครับ ผมลองเช็คแล้วดาบใหญ่เนี่ยพลังป้องกันน้อยสุดแล้วนะครับ เราจะเข้าไปให้ลาจังฆ่าเราให้เร็วที่สุดครับ แล้วเวลาของหมู่บ้านมันจะเปลี่ยนไปเนาะ ก็คือตรงเนี้ยจะมีผล กับการเปลี่ยน upsurge map นะครับ การเปลี่ยนดังโงะหากไม่พอใจ การหลอมสร้อยนะครับ ก็คือใครต้องการปั๊มสร้อย มีวัตถุดิบเยอะแล้วแต่ต้องการเร่งการหลอมสร้อยก็ทำแบบนี้ได้นะครับ รังนกฮูกก็ได้เหมือนกันครับ ฝึกหมาแมวของโดโจนะครับเหมียวเชนเนอรี่ก็ได้ครับ หรือว่าอาโกซี่ครับ คือได้ทั้งหมดเลยเนาะ ก็มาให้เขาตีตรงนี้ อ่ะ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะเร่งเวลาของหมู่บ้านได้แล้วครับ ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มฟาร์มกันเลยครับ พอเข้ามาให้เราวาร์ปไปที่ sub camp 1นะครับ ดึง Wirebug ไปทางซ้าย1ทีจะเจอ1อันนะครับ ตรงนี้เลย จะพอดีเป๊ะๆนี่ แล้วก็เงยหน้าสูงๆครับ แล้วก็กระโดด Wirebug มา1ที ตรงนี้จะมีอีก1อันครับ หลังจากนั้นให้เราขึ้นน้องหมาครับ วิ่งไปเลย โอ๊ยสะดุด ตรงนี้จะ speed ได้2ทีนะครับ อย่าไปสะดุดหินแบบผมล่ะ วิ่งตามลาย Spiribird ได้เลยครับ แล้วข้างหน้านี้จะมี1อันครับ พอถึงตรงนี้ครับ ให้เรากระโดดน้องหมา1ที แล้วก็โดดออกจากน้องหมาครับ แล้วก็ใช้ Wirebug ดึงไปครับ2ทีให้ไปอยู่ตรงที่สูงๆของเนินนี้เลย เพื่อเราจะสไลด์ตัวลงไปนะครับ หลบก้อนหินตรงนี้ด้วยครับ เดี๋ยวลอยอีก นี่ให้เรามาลอยตรงนี้ครับ แล้วก็ดึง Wirebug ไปข้างหน้าครับ แล้วก็ตีลังกามา จะมีตรงนี้อีก1อันครับ ไม่ต้องรีบมากนะครับ เพราะว่ารอบมันจะประมาณ4นาทีพอดีนะครับ เก็บ Wirebug ตรงนี้มาด้วยนะครับ แต่มีลาเทียนบังผมตกใจหมดเลย อันนี้1อันครับ หลังจากนั้นให้กด speed หมาได้2ทีนะครับ ครั้งแรกครับ แล้วก็ครั้งที่2ครับ มองไปทางด้านซ้ายครับ จะมีรูถ้ำอยู่ตรงนี้เนาะ ให้เรากระโดดครับ แล้วก็ดึง Wirebug ขึ้นไปครับ อย่างนี้เนาะ แล้วก็เจออีก1อันครับ หลังจากนั้นโดดลงมาครับ ดึง Wirebug ไปเลยครับ3ทีนะครับ มันจะไปตกตรงนั้นพอดีเลย นี่จะมีอีก1อันตรงนี้ครับ หลังจากนั้นให้ขึ้นน้องหมาครับ กระโดดขึ้นมา speed 1ที แล้วก็กระโดดขึ้นไปครับ พอขึ้นไปปุ๊บทางแง่งหินด้านซ้ายครับ มันจะมีอีก1อันนะครับ ให้โดดขึ้นไปตรงนี้ เคาะให้เลย ดึง Wirebug ลงไปครับ ปุ๊บ น้องหมามายัง น้องหมายังไม่มาก็ดึงไปก่อนครับ น้องหมามาช้านะครับ น้องหมาผมงงๆนิดนึง ไปครับ ตรงนี้ speed หมาได้3ทีนะครับ ถ้าหมามาตั้งแต่แรกนะครับ ตรงนี้น่าจะประมาณ2ทีเกือบจะถึงแล้วครับ เพราะว่ามันครึ่งทางตะกี้เนาะ หลังจากนั้น speed ไปอีก1ทีครับ เห็น Spiribird สีเขียวไหมครับ มันจะมีอยู่หน้าถ้ำเนาะ ให้เราเข้าไปที่รูนี้เลย ใครฟาร์มแร่ทางตังไปแล้วนะครับ ทางตัง เราก็จะรู้นะครับว่ามีรูอยู่ตรงนี้ ให้เราขึ้นมาทางนี้ครับ เข้าไปในรูเลย ออกมาปุ๊บ มันจะมีแท่นหินสูงๆนี้ครับ กระโดดขึ้นไปตรงนี้นะครับ ปีนขึ้นไปเลย จะมีอีก1อันตรงนี้ครับ ขอเลยครับ ใครดวงดีเจอตัว 600 point บ่อยๆ ก็จะรวยนิดนึงนะครับ เราก็ warp ไปที่ sub camp 2ต่อเลยครับ อันนี้คือ sub camp 1เรียบร้อยละ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราลงไปทางด้านขวาหรือใครช่ำชองแล้วก็กระโดดข้ามกำแพงนี้ไปเลยก็ได้ครับ มันจะอยู่ข้างใต้ สะพานอันนี้นั่นแหละครับ จริงๆมันโดดลงมาจากตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ก็ใครไม่ชำนาญมันจะกระโดดเลยนะครับ มันจะแย่เอา ก็สไลด์ลงมาแบบผมก็ได้นะครับ ตรงนี้ดึงไป1ทีได้ครับ แล้วก็มีฟอสซิลอยู่ตรงด้านนี้ครับ หลังจากนั้นให้เราโดดลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้สังเกตตรงที่มีน้ำผึ้งครับ ให้โดดขึ้นไปตรงนี้ครับ จะมีอีกอันอยู่ตรงนี้ นะครับ หลังจากเก็บอันนี้เสร็จเราก็ขึ้นน้องหมาได้เลย แล้วก็โดดลงไปครับ ด้านหน้าจะมีอีก1อันนะครับ ตรงนี้ สปีดน้องหมา1ทีครับ แล้วก็กระโดดน้องหมากระโดดออกจากน้องหมาครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไป จะมีอีกอันตรงนี้ครับ อันนี้คือครบลูปหนึ่งครับ ให้เรากดวาร์ปไปที่ sub camp 1 ใครทำเร็วเกินนะครับ มันจะอยู่ประมาณ3นาที50กว่าวินะครับ คือมันจะยังไม่4นาที ทำให้ไอ้ทางซ้ายอ่ะยังไม่เกิดนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเร็วเกินมันจะไม่ทันนะครับ แต่มันจะไล่เลี่ย นี่ มันจะเป็นแบบนี้แทนนะครับ ขึ้นละ อันนี้คือครบแล้วครับ เรียบร้อย เรามาดูผลประกอบการนะครับ ว่าเราได้เท่าไหร่เนาะ กลับกัน ดูนะครับ ว่าเราได้แต้มเท่าไหร่ 70,000 ครับ คือจริงๆมันคือ 59,000 ครับ บวก 20% ว้าว very good รวยเละกันเลยครับทุกคน ใครอยากมี point ใช้เยอะๆแบบนี้ อย่าลืมไปฟาร์ม Kamura Point ตามเส้นทางที่ผมแนะนำกันนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งของช่อง PlutoA เอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับ See ya.